ร่างกายของเราใช้พลังงานอยู่ตลอดเวลา ด้วยการใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญอาหาร ออกซิเจนจะถูกเปลี่ยนไปเป็นซูเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระที่รุนแรงมากที่สุด ร่างกายของเรามีความสามารถในการจัดการกับซูเปอร์ออกไซด์ด้วยการสร้างเอนไซม์ เอส โอ ดี เพื่อเปลี่ยนซูเปอร์ออกไซด์ไปเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งคืออนุมูลอิสระที่มีความรุนแรงลดลง ร่างกายของเราจำเป็นต้องสร้างแคตาเลสและกลูตาไทโอน เพื่อเปลี่ยนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้เป็นน้ำและออกซิเจน ตลอดชีวิตเราไม่เคยใช้พลังงานลดลงเลย แต่เราสร้าง เอส โอ ดี แคตาเลส และกลูตาไทโอนลดลง ปัญหาสุขภาพที่แท้จริงจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขาดสารอาหารเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความไม่สมดุลของอนุมูลอิสระที่เราเรียกว่า oxidative stress เรามาดูแลสุขภาพที่ดีด้วยการจัดการกับ oxidative stress ด้วยกันนะครับ